แก้วหน้ามาพ่อการจะเล่นเป็นฤาษีโอเค เก้ายอดสวัสดีจัดสุเวศเป็นคนมาอีกแล้วน้องกระบี่พ่ออาชิตะเป็นใครครับเขาไม่บ้านอยู่เหรอ อ้าว เขาเรียกถามแบบนี้ <laughs> ถามแบบนี้เขาเรียกถามกวนตีน <laughs> เดี๋ยวไม่รันตอบให้ก่อน แอดมินตาหวานสวัสดีจ้ะ อันนี้น้องสุเวศ เป็น FC หลานน้อย หลานปูมิน ประเด็นคนโอเคจ้ะน้องขวัญสวัสดีจ้ะ ไข่อ้อ791ชื่อนุ่น พ่ออาชิตะเป็นใครเขามีบ้านอยู่หรือเขามีบ้านจ้ะเขารวยด้วยเขามีครอบครัวอบอุ่นเขามีบ้าน เขามีเมีย น้อง พ่ออาชิตะเป็น วิทยากร เกี่ยวกับปุ๋ย เกี่ยวกับปุ๋ย ลงอ้อยลงมันลงอะไรเนี่ยพี่รันก็ติดตามอยู่คร่าวๆอยู่ มีบ้านค่ะมีบ้านแล้วที่เขาไปที่พ่ออาชิตะตามอีหลาน้อยนะเขาใช้ทุนของตัวเอง <laughs> เขาไม่เคยขอ FC เขาใช้ทุนของตัวเอง ใช้ทุนของตัวเองค่ะน้ำมันค่ารถค่ากินค่าอะไรของเขาหมดเลย ขับรถไปบ้านลูกสาวขนของไปให้ทำอะไรไปให้ เขาทำช่องเขาทำ YouTube โอเค ต่างคนต่าง ได้ผลประโยชน์เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะผลนะ แต่ว่ามันมาผลประโยชน์มันมาซึ่งความรัก ต่างคนต่างมีผลประโยชน์ร่วม ต่างคนต่างมีผลประโยชน์ร่วมแล้วก็ ผลประโยชน์ได้มามันมาจากความรักความศรัทธาความเอื้ออาทรลูกสาวก็นับถือพ่อชิตะเป็นพ่อ น้องชะตะน้องอดิศักดิ์ก็ ดูรักลูกสาวดูแลลูกสาวเหมือนลูกคนคนหนึ่ง นะ ก็คอยติดตามคอยติดตามคอยช่วยเหลือนานๆก็ไปทีไม่ใช่ไปไม่ได้จะไปเกาะติดไม่ใช่ไปนอนไปกินทุกวันทุกวันเลยไม่ใช่นะ เขามีงานเขามีการมีงานทำพอเขาว่างจากการจากงานเขาก็ไปหาอีหลาน้อย คนเหลือกินเหลือใช้น่ะน้องอาชิตะเขามีเงินคนเหลือกินเหลือใช้ เขาไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ลูกสาว นี่นะ นี่อยากจะรู้จักน้องอาชิตะก็ต้องไปดูเขาก็มี YouTube ไปดูเขาตามเขาบ้างก็ดี คนดีช่วยเหลือคนดี ไม่ผิดหรอกค่ะ สวัสดีจ้ะพี่แม่แล้วคุณไปอยู่ไหนไม่รู้จักน้องอาชิตะ ใช่ เขาทำงานช่วยเหลือสังคมมูลนิธิสงเคราะห์กับศพ ศพไร้ญาติ พี่รันก็ตรงเกิน <laughs> อันนี้เขาถามเขาเรียกว่าถามหาส้นตีน <laughs> ถ้าคนบ้านแม่รันนะเขาเรียกว่าถามหาส้นตีน <laughs> เวลาคนเต้นก็เหมือนกันเวลามันเต้นอ่ะมันเต้นมันเต้นมันเต้นกวนตีนอ่ะเวลามันเต้นมันเต้นเฉยมันเต้น เต้นดีดไปทั่วเลยเต้นดีด ดีดแข้งดีดขาดีดมือปะปายไปทั่วนี่แหละเขาเรียกว่าเต้นหาส้นตีน แล้วที่ถามเนี่ยที่น้องถามเนี่ยน้องก็ถามหาส้นตีนเหมือนกัน <laughs> น้อง ดูทิปไม่ทันนะเดี๋ยวผมค่อยไปดูเย็นวันนี้ที่ทำงาน สวัสดีน้องศศิการวันที่14เขาเลื่อนนะวันที่14เขาเลื่อนเหรอพี่สงบ พ่อจะสั่งตั้งลำพล บูชูให้อีหลาหมื่นกว่า ของช่องชอช้าง เทวดาไร้เงาน้องสุเวศ ปิ่นแคน FC พลังบวกอีหลาเจ้าคือบอลูครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้แม่หน่อยไม่ได้มาโดมนะเสร็จน่าจะกลับบ้านไปเก็บของเตรียมงาน ก็น้องสุเวศนี่ก็น่าจะเป็น FC ลูก FC ก็ FC ทั่วไปนะ ก็เข้ามาช่องพี่รันก็ต้องรู้เป็น FC สายยืนหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามา FC ทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่รู้จักน้องอาชิตะไง ก็เห็นว่า เห็นไปบ้านพ่ออาชิตะเป็นใครเขามีบ้านอยู่เหรอไม่น่าจะถามนะพี่รันว่า <laughs> คือ ไม่น่าจะถามอ่ะ คือมันเรื่องไม่ถามเยอะแยะไม่ถามดันมาถามน้องอาชิตะเป็นใครไม่มีบ้านอยู่เหรอโอ้บ้านเขามีหลายหลังจ้ะ <laughs> นะ ก็ถึงบอกไม่คือไม่น่าจะถามอ่ะ ถามทำไมก็คือไม่น่าจะถามไม่ คือถามไม่คิดอ่ะ ไม่ถามไม่ใช้สมองคิดอ่ะเอาแบบนี้ก็แล้วกัน มีบ้านมีรถเหลือกินเหลือใช้มีเงินเหลือใช้แล้วเขาก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครเขาใช้ทุนของตัวเอง ไปบ้านอีหลานน้อยก็ซื้อของอะไรเข้าไปกินขนของอะไรเข้าไปกิน แม่หน่อยไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้ นะแม่หน่อยไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้เพราะยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้ทำด้วยความรักความศรัทธาความรักความแพงของอีหลาน้อยช่วยกดไลค์ด้วยนะคะ เขาอาจไม่รู้เพราะไอ้จ่าเขาไม่ได้มาหาน้องตลอดเขาก็ไปทำงานคุณอาจจะเห็นตอนที่เขาหยุดเขามาหยุดก็ได้ พ่ออาชิตะคนดีที่หลานรักโดยไม่หวังผลตอบแทนนี่แหละศูนย์หน้าศูนย์หน้าที่คอย save อีหลาน้อย ถูก ผู้จัดการภาคดูแลภาคเกษตรในภาคอีสานถูกต้องแล้วโอ้น้องดานุพลคิดถึงจ้า love love รักจ้าน้องดานุพลน้องกังวลขอบคุณมากจ้า ขอบคุณมาก YouTube พ่อจะไม่สร้างรายได้ครับ สร้างรายได้หรือไม่สร้างรายได้ไม่รู้แต่ก็ทำช่อง YouTube นั่นแหละ แต่ผมก็เห็นคุณสุเวศปิ่นแคนใน YouTube มานานแล้วแต่ผมก็เห็นคุณสุเวศปิ่นแคนใน YouTube มานานแล้วโอ้น้องจอมยุทธโซเชียลพี่รันก็น้องสุเวศนี่เขามาช่องพี่รันบ่อยมากนะมา FC แม่รันหรือเปล่าแล้วต้องรู้นะช่องแม่รันเนี่ย เป็นช่องยืนหนึ่งลูกสาวอุ๋งอิง คนยังไงบางทีเขาอาจจะไม่ได้ไปสนใจเขาไม่ได้ไปโฟกัสไงเขาได้อาจจะได้ยินเขาพูดว่าอาชิตะอาชิตะ แล้วก็เข้าไปดูคลิปก็ไปเห็นอยู่ที่บ้านอีหลาน้อยอาจจะแบบนี้แหละเขาก็ไม่ได้ไปสืบประวัติไม่ไปเช็คอ่ะ ขอบคุณพูดดีมากพี่รัน <laughs> พ่อจะเขาเป็นด่านหน้ากำจัดคนไม่หวังดีกับอีหลาแม่นน้องเจมเอ้ยคุยแชบโชว์เลื่อนอ๋อคุยแชบโชว์เลื่อนใช่ไหม ขอบคุณกับน้องอเล็กน้องสมพรใครอ้อสวัสดีขอบคุณมากจ้ะ ทานข้าวเสร็จเที่ยงเดี๋ยวเวลา พี่รันข้าวกะเพราหมูกรอบอุ้ย บ่ายโมงแล้วประเทศญี่ปุ่นนะเดี๋ยว5 โมงไม่รันก็จะไปบ้านคุณพ่อเพราะอากาศมันร้อนพอดี ลูกกระดันดาบัดนี้จะบอกให้เอาบุญนะครับบ้านของพ่ออิสระแค่ห้องครัวใหญ่กว่าบ้านของคนที่ถามแล้วครับ บอกเอ้ย อันนี้บอกเอาเด้ อันนี้เดี๋ยวมันขอนำออกก่อนเด้ ขอโทษน้องอนันดานะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันจ้ะ อันนี้เขาถามมาเขาก็ถามแบบซื่อๆบางทีเขาจะถามแบบซื่อๆนะพ่ออิสระเป็นใครไม่มีบ้านอยู่เหรอ เขาไม่มีบ้านอยู่เหรอก็น่าจะถามแบบซื่อๆน่ะพี่รันว่า